มันมีอยู่ กี่เรื่องมันกี่กี่อย่างมันเนี่ยลองฟังฟังเล่นๆดูนะ ลุงเคย บันทึกเอาไว้ อ๋อ โอเค พอมีเหมือนกัน <coughs> ลองฟังเล่นๆสิ่งที่พระศาสดาแม้ว่าพระองค์จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเพียงไหนมีพลานุภาพขนาดไหนมี อิทธิปาฏิหาริย์แค่ไหนเพียงไหนก็ตามที พระศาสดาพระองค์นั้นๆน่ะไม่สามารถช่วยมนุษย์ได้เลย มันมีประมาณ สามสี่ ข้อต่อไปนี้คือหนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยน การกระทำของมนุษย์ได้ <laughs> ง่ายๆเลย ไม่สามารถ ปรับเปลี่ยนการเกิดของมนุษย์ได้นี่ดีกว่าอืม หรือถ้าหากว่ากลุ่มสาธุ ก็คือไม่สามารถเปลี่ยนวิถีแห่ง กรรม เปลี่ยนไม่ได้ วิถีของกรรมที่บอกว่าวิบากกรรมเนี่ย ไม่ได้ เขาต้องยืนพื้นไง คนที่เขา โหน ศาสนาอยู่ เขาก็บอกว่า ไอ้เรื่องกรรมมันของใครของใคร มันทดแทนกันไม่ได้ มันแลกเปลี่ยนกันไม่ได้ นะฮะ ไม่มีใครทำได้ นั่นน่ะ นั่นมันยุค สองพันหกร้อย ปีกันมาแล้วนะนั่นที่ว่าเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังใช้คำนี้อยู่ไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้นลุงเรียกกันว่านั่นคือ อยู่ในตลาดสดตลาดแห้งไอ้กรรมเนี่ย มันถึงวันนี้ลุงบอกว่าได้ เออ <laughs> อย่างที่ลุงพวกว่าเอาใครก็ตามที่รู้ตัวว่ามีโรคกรรมมาเลยอย่างเงี้ย เอามาทิ้งกับลุงออกเปลี่ยนแม่งเปลี่ยนมันกลางอากาศเลยอย่างเงี้ย โอเคไหม นี่คำว่าโรคกรรม ให้มันชัดๆไปเลยดีกว่า